น้องไก่ตัวอวบๆแน่นๆวันนี้เราจะทำไก่หมักกะทิราดผงลาบจากโลโบจ้า
ใช่ค่ะ รุ้งแซ่บ
ล้างไก่ให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำน้องไก่มาจิ้มๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้น้ำหมักเข้าเนื้อนะ ใช้กะทินะคะ ใส่ผงปรุงรสใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำให้สีสวยด้วย ซีอิ๊วขาวปริมาณตามใจชอบเลยนะ อันนี้เป็นงาขาวนะคะ น้ำมันหอยจ้า แล้วก็ใส่มะนาวลงไปนะคะ เพื่อให้เนื้อไก่นุ่ม และก็มีรสชาติกลมกล่อม ใส่รากผักชีกระเทียม แล้วก็เอาน้องไก่ลงไปนอนแช่ทำสปาให้เรียบร้อยเลยค่ะ นวดน้องเบาๆนะคะ เพื่อให้น้ำซอสเข้าไปในตัวน้องไก่นะคะ หลังจากนั้นก็ตบตูดเบาๆพาน้องไปนอนแช่ในตู้เย็นสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะได้น้องไก่เนื้อนุ่มๆแน่นๆแบบนี้เลยค่ะ นำน้ำซอสมาราดแบบนี้เลยก็เอาผงปรุงรสโลโบมาราดแบบนี้เลยนะคะ ผงลาบนะคะ มันจะมีความเผ็ดแซ่บมากๆเลย ขอบอกว่าหอมมากๆเลยนะคะ กลิ่นคละคลุ้งไปหมดเลย เราก็จะได้น้องไก่เนื้อนุ่มหอมอร่อย เผ็ดเปรี้ยวรสลาบสะใจเลยจ้า